ผมแอปนะครับ Ap_Shop เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีมา อัปเดตความคืบหน้าของสถานที่ทำงานแล้วก็งานที่ส่งนะครับ ก็จะมีงานที่สะดุดไปในช่วงหนึ่งเพราะว่าสถานที่ทำงานไม่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนผมก็เลยต้อง ชะลองานมาแล้วก็มาปรับปรุงสถานที่ตอนนี้ก็ความคืบหน้าของสถานที่ก็ปรับปรุงไปได้มัน หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ทำโรงเรือนตัวนี้ใหม่แล้วก็เทปูนนะครับ แต่ว่า ด้านข้างก็ยังไม่ได้ทำก็บรรยากาศที่เห็นก็จะเป็นฝนสาดบ้างน้ำก็ขังบ้างครับ แต่ก็พอจะเจียดเวลาที่จะมาเคลียร์งานให้ลูกค้าได้นะครับ งานที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสิบกระบอกเนี่ยครับ แล้วก็จะมีที่เตรียมขึ้นไว้อีกนะครับ ก็จะประมาณประมาณนี้ครับ ก็จะมี ก็เดี๋ยวให้ดูงานตัวอย่างก่อนนะครับ งานตัวอย่างในสิบกระบอกนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นทีมงานนะครับ ทางคุณต้อมฟิตออนแล้วก็คุณกตินาก็เดี๋ยวจะ ติดต่อลูกค้าไปแล้วก็เตรียมจัดส่งนะครับ อันนี้ของเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าจะได้ส่งอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ต้องดู ความสะดวกอีก หน่อยนึงนะครับ แล้วก็เนี่ยครับงานที่ออกมาล็อตนี้ส่วนมากเป็นงานประดู่นะครับ ตัวนี้เป็นงานประดู่ลายเสือ เรทราคาตอนนี้พร้อมยิงของประดู่ลายเสือ ตัวนี้ครับก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ยังไม่รวมออปชั่นเสริมพวกหูกวิน แต่ว่างานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ไม่รวมหูกวินในเกรด ห้าพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับประดู่ลายเสือให้ดูนะครับ จะมีสองตัว ช่วงนี้ไม้ไม้ที่เข้าค่อนข้างจะสวยนะครับ เป็นไม้ไม้เก่าจากโรงไม้ เนี่ยครับ ให้ดูรอบด้านนะครับ เป็นประดู่ลายเสือ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีล็อต ประดู่แดงตัวนี้อ่าเป็นประดู่แดงก็ค่อนข้างจะแดงดี ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นแดงออกชิงชันนะครับตัวนี้ ก็ในเบื้องต้นตัวนี้ครับ เดี๋ยวอ่า ทาง คุณกตินากับคุณต้อมฟิตออนจะติดต่อไปนะครับ ของท่านไหนแล้วก็ เหลือถ้าช็อปเสร็จก็งานน่าจะได้เดินกว่านี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เตรียมขึ้นไว้ อันนี้เป็นงานชิงชันครับ ก็เตรียมขึ้นไว้ ของผมก็ตอนนี้ก็เร่งเคลียร์งานพานท้ายนะครับ ส่วนพี่ต้อมก็เดี๋ยวเคลียร์ชุดบนให้ก็ งานที่เหลืออีกเหลือคิวตอนนี้เหลือประมาณ หกเจ็ดคิวก็คิดว่าในไม่เกินสัปดาห์หน้าก็น่าจะเคลียร์เสร็จครับ ส่วนท่านไหน สนใจตัวไหนก็ติดต่อผมเข้ามาหรือไม่ก็ติดต่อที่ของคุณต้อมฟิตออนเข้ามาก็ได้ครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ